สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ล่าสุดนะครับบอยกับแอนนะก็จับมือกัน ไปไหว้ครูนะครับ บอยก็เป็นศิลปินที่ มีความนิยมค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าการวางตัวของเขาดีนะครับ เรายิ่งเป็นซ้อแอนด้วยนะก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับเป็นผู้หญิงที่ทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะครับเหมาะสมกับพ่อบอยจริงๆนะครับบอสบอยกับซ้อแอนนะอ่าหลายคนเรียกเฮียบอยซ้อแอนนะครับเขาเหมาะสมกันครับเขาเป็นคนที่มีหลายคนเนี่ยอยากเป็นแบบอย่างมากๆในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการทำงานนะครับเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายล่าสุดเนี่ยศิษย์กตัญญู นะศิษย์กตัญญูมากๆเลยแอนอรดีเนี่ยซึ้งน้ำตาไหลกราบครูเพลง นะ บังเอิญมันได้อะ อาจารย์สวัสดิ์สารคามนะครับ แอนอรดีเนี่ยแสดงความกตัญญูด้วยการกราบไหว้ขอพร อาจารย์สวัสดิ์สารคามนะครับก่อนขึ้นโชว์จริงนะฮะก่อนขึ้นเวทีเพื่อที่จะทำการแสดงโชว์นะครับความซึ้งใจจาก แอนอรดีนะนักร้องสาวหมอลำ เสียงหวานหน้าตาสวยหุ่นดีนะครับ กับการนอบน้อมถ่อมตน และก็การไหว้ขอพรอาจารย์สวัสดิ์สารคามก่อนขึ้นเวทีซึ่งอาจารย์สวัสดิ์เนี่ยคือผู้ตั้งชื่อและควบคุมการร้องในเพลงดังนะฮะ คือบังเอิญมันได้อะนะชื่อเพลง <laughs> เพลงดังนะยอดวิวเป็นล้านครับบอกเลยสุดยอดมากๆความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์และครูเนี่ยที่แสนอบอุ่น ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงการเคารพในผลงานของครูบาอาจารย์แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูอย่างแท้จริงอย่างแท้ทรูเลยนะครับซึ่งในรูปเราก็จะเห็นบอยศิริชัยกับแอนอรดีนะฮะเขาหน้าตาสดใสยิ้มแย้มมากๆเลยนะ แอนอรดีเป็นตัวอย่างของศิลปิน นะครับที่ไม่เคยลืมรากเหง้า แล้วก็ไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากไหนและให้ความสำคัญกับผู้มีพระคุณเสมอเห็นไหมสังเกตดาราศิลปินนักร้องมากมายเนี่ยต่างคนต่างก็มี connection นะครับแต่ connection ที่ดีเนี่ยมันก็เกิดจากการวางตัวที่ดีด้วยเกิดจากเราเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมได้มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่ แต่ละบุคคลแล้วกันขึ้นอยู่ของการกระทำของคนนะ แอนอรดีนะครับบอยศิริชัยเนี่ยเป็นตัวอย่างของศิลปินที่ไม่เคยลืมรากเหง้า และให้ความสำคัญกับผู้มีพระคุณแม้จะประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงนะครับแต่เธอยังใส่ใจและเคารพครู นะอย่างอาจารย์สวัสดิ์สารคามเนี่ยนะ ก็ยังใส่ใจและเคารพครูผู้สร้างเส้นทางให้เธอเดินตามทางของเธอนะครับอย่างมั่นคงนะ นี่เขาเรียกว่าการ ปรับเปลี่ยน แล้วก็ปฏิวัติตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองในแต่ละก้าว นะครับพัฒนาตัวเองต่อเนื่อง ความเคารพนี้ไม่เพียงแค่เป็นสิ่งที่ทำให้ เรารู้สึกอบอุ่นใจเนาะแต่ยังทำให้เราเชื่อมั่นว่าศิลปินที่มีความกตัญญูย่อมมีอนาคตที่สวยงามในวงการบันเทิงเสมอนะครับเพลงเขาก็ดังต้องบอกเลยว่าเพลงดังจริงๆบังเอิญมันได้อะมีนักร้องล้านตลับนะครับ นักร้องแกมมี่นักร้องหลายคนเนี่ยแล้วก็ คนหลายๆคนมีนักแฟนเพลงเนี่ยเอาเพลงของแอนไปร้องเยอะมากๆนะ ดีว่าเมืองไทยนักร้องดังๆนะครับซูเปอร์สตาร์ก็หยิบเพลงนี้ไปร้องนะครับลงโซเชียลเต็มไปหมดเลยเพราะว่าเพลงมันได้กระแส นอกจากได้กระแสเนี่ยลองไปฟังเนื้อหานะครับความหมายคือเข้าถึงได้ความหมายชัดเจน นะครับแล้วก็สมกับ การเป็น ว่าที่ราชินีหมอลำนะ เพลงนี้มันได้สร้างพลังบวกให้กับผู้หญิงหลายคนด้วยแล้วก็ทางบอยศิริชัยก็เป็นสามีที่ดีนะก็แชร์เพลงให้กับแอนอรดีด้วยแล้วก็โปรโมท เพลงของเธอเนี่ยสุดฮอตจริงๆเลยไม่ว่าจะตามโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆแล้วก็มีหลายคนนำไปร้องแล้วก็ลง ที ที นะครับลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะเต็มไปหมดเลย Facebook Facebook นะครับ YouTube YouTube เพลงของเธอดังครับลงทุกแพลตฟอร์ม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะเพลงดีคนร้องดีที่สำคัญนักร้องนิสัยดีด้วยนะจะไม่ให้พ่อบอยเนี่ยรักได้ยังไงใช่ไหมครับอย่างภาพล่าสุดที่ให้ดูเนี่ยก็เป็นภาพที่หาดูได้ยากเนาะเป็นภาพ บอยกับแอนนะครับพร้อมหน้าพร้อมตากันเพื่อที่จะมา ไหว้อาจารย์สวัสดิ์สารคามก่อนขึ้นเวทีโชว์จริงๆนะฮะนี่คือความซาบซึ้งใจของแอนอรดีนักร้องหมอลำสาวนะครับกับการไหว้ขอพรอาจารย์สวัสดิ์สารคามนะครับอ่าเนี่ยแหละคือศิษย์มีครูของแท้แล้วก็เราจะได้เห็นอะไรแบบเนี้ยดีๆตลอดไปนะเพราะว่าศิลปินก็ต้องวางตัวดีนะเมื่อวางตัวดีแล้วอะไรดีๆก็จะเข้ามามันคือกฎแรงดึงดูดมันคือพลังที่บอกได้เลยว่า เราควรทำนะ เพราะมันจะเป็น สิ่งที่ดีต่อตัวเองแล้วก็อนาคตนะของเธอเองด้วยของซ้อแอนด้วยซ้อแอนเขาเป็นงานครับเขาอยู่ง่าย แล้วก็เขาไม่ลืมว่าตัวเองมาจากไหนนะครับเขามี connection ที่ดี เขามี background ที่ดีแล้วก็ มีคู่ชีวิตที่ดีด้วยก็จะคอยส่งเสริมซึ่งกันและกันไปแบบนี้ตลอดไปนะครับนะยังไงขอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ใครเห็นด้วยกับสิ่งที่แอดพูดมาก็พิมพ์หนึ่งมาแล้วกันนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ